หมอผู้ไร้เทียมทาน อี พี ที่หนึ่งถึง อี พี ที่สอง ยังยุนฟาน ไอเด็กเวนนี่แก เติมน้ำมันกับพริกลงในครีมลิซิดวงทวารของฉันใช่ไหม นี่แกจะฆ่าตาแกคนนี้เหรอ ตาแกจำอะไรผิดหรือเปล่า นั่นเป็นเพียงฮันเซียงกัว ซึ่งดีสำหรับรักษาโรคลิซิดวงทวาร ฉันไม่รู้ครั้งนี้จะกลับมาเมื่อไหรเลยทำภาพหนังที่คุณชอบสะสมเอาไว้ให้นะ ดูแลตัวเองด้วยตาแก่บ้า โลกภายนอก พระเจ้าคนนี้กำลังจะกลับมาแล้ว ฉันชื่อยางหยุนฟาน เมื่อฉันยังเด็ก ฉันถูกตาแก่บ้า จับตัวไปศึกษาเรื่องยาในภูเขา และฉันก็ฝึกฝนจนกลายเป็นผู้ใหญ่ เขาได้ส่งฉันออกไปทำงานต่างๆ มากมายทั่วโลก ตัวอย่างเช่น ไปที่บ่อน้ำร้อน เพื่อขโมยเสื้อผ้าศักดิ์สิทธิ์และยาอายุวัฒนะเพื่อชีวิต ไปที่อเมซอนในฐานะทหารรับจ้าง ไปที่ทะเลลึกเพื่อจับปลาแสนอร่อย สำหรับผู้ที่มีความสามารถอย่างฉัน ภารกิจทุกอย่างสำเร็จไปได้ด้วยดี ไม่ ฉันกำลังจะตาย ฉันเป็นชายหนุ่มที่ลงมาจากภูเขาเพื่อไปตามหาคู่มั่น จะมาตายที่นี่ได้ยังไง หืม คืออะไรอ่ะ น้องชายไม่ต้องอ่อนโยนก็ได้ มันเจ็บมากเลย พี่สาวสุดบึ้ม ฉันมาแล้ว ไม่มีใครเห็นฉันใช่ไหม หรือตอนจบมันน่าอับอาย หญิงสาว ติดอยู่ในภูเขามานาน ฉันต้องการ สาวสวย คุณโอเคไหม ผู้ทำงานด้านแพทย์แผนจีนจะให้ความสำคัญกับทุกปัจจัย ทุกอย่างมีความสำคัญตั้งแต่พบเห็นครั้งแรก ใบหน้าของเธอเป็นสีเหลือง และแขนขาอ่อนแรง น่าจะเป็นอาการของการขาดพลังฉี นี่คือคำวินิจฉัยเบื้องต้น เพียงพอแล้ว ทิวทัศน์โลกภายนอกนั้นดีจริงๆ พระเจ้าผู้นี้ไม่สามารถเก็บมันไว้ได้อีกต่อไป เธอน่าจะมีประจำเดือนเท่านั้น แต่ทำไมเธอถึงเจ็บขนาดนี้ล่ะ น้องชาย ได้โปรด ช่วยฉันที ฉันทนความเจ็บปวดนี้ไม่ไหวแล้ว ได้สิ เอ๊ะ เป็นแบบนี้นี่เอง เธอกินไอศครีม และเธอมีความบกพร่องของพลังฉี ไม่น่าแปลกใจเลย ที่เกิดความผิดปกติแบบนี้ <laughs> ดีแล้วที่เธอได้เจอฉัน หมอมีแต่คนป่วย อย่าคิดถึงคนอื่น ประจำเดือนในมดลูกของเธอ ส่วนใหญ่เกิดจากเลือดและการขาดพลังฉี จึงส่งผลให้เกิดความเจ็บปวดอย่างมาก ฉันสามารถใช้การฝังเข็มเพื่อรักษาได้ ฉันจะกดจุดฝังเข็มของไทจงเพื่อล้างเส้นเลือด แม้ว่าจะไม่ได้รับการรักษาทันที แต่มันก็ช่วยบรรเทาความเจ็บปวดได้ อ้า นี่คุณ คุณกำลังจะทำอะไรฉัน เสียงดังมาก คนจะหลับจะนอน ฉันเป็นหมอ ไม่ใช่เธอหรอกเหรอที่ร้องขอให้ช่วย ฉันก็เลยให้การรักษาแก่เธอ นี่นี่คือ โอ้ ทุกคน มาดูนี่ มีโจรกำลังจะข่มขืนสาวสวยในเวลากลางวัน